ปราจีนบุรีครับ ข้างหลังผมนี่คือเขาหินซ้อน เขาหินซ้อนเนี่ยอยู่ข้างหลัง มื้อนี้วันที่ 21 ตุลาคม 2566 พอดีมาส่งลูกค้าแถวปราจีนบุรีนะครับ ก็เลยแวะถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งกัน อยู่ริมถนนล่ะครับ เขาหินซ้อนครับ ทำนี่แหละครับ สวัสดีครับ